กินจบที่เจ้าอย่าได้ลงว่ามาเยอะควรเอ้ยหายเจ้ามาจากปากมา
ห่างหายจากพิธีสู่ขวัญข้าวไปนานนับ10 ปีเมื่อมีการฟื้นคืนประเพณีสำคัญร่วมกันชาวบ้านหนองบ่อจึงนำข้าวเปลือกจากงานบุญแผ่ข้าวหรือการบริจาคข้าวกองทุนข้าวประจำปีมากองรวมกลางลานอาคารที่ทำการชุมชนเพื่อร่วมพิธีเรียกขวัญ
โหหิชยโชชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปฐโวเกเร
นอกจากหวังความเป็นมงคลในการประกอบอาชีพที่ทำมาแต่ดั้งเดิมยังเป็นกิจกรรมแทนความยินดีที่ข้าวในวิถีของชาวบ้านได้ร่วมแสดงในนิทรรศการสิงคโปร์ Art Stage 2013 พื้นที่แลกเปลี่ยนแนวคิดทางศิลปะกับศิลปินประเทศเพื่อนบ้าน
งานศิลปะ
กองทุนข้าวจากการรวมใจกันของชาวบ้านในตำบลหนองบ่ออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากจะได้จุนเจือคนในหมู่บ้านยามที่ขาดแคลนข้าวมานานเกือบ
พร้อมกับมีวาซาบิ ค่ะสำหรับผลงานสุดท้ายนะคะเป็นนักเรียนน้องใหม่นะคะ
40 ปีแล้ววันนี้เมล็ดพันธุ์จากหยาดเหงื่อของชาวบ้านยังจะได้ไปเผยแพร่คุณค่าในประเทศสิงคโปร์
ก็คือน้องอาภิสกรชัยนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ด้วยผลงานศิลปะจากกลุ่มศิลปินและเยาวชนในพื้นที่ค่ะ
1 ที่จะมานำเสนองานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบค่ะ
ความผูกพันต่ออาชีพดั้งเดิมอย่างการทำนาและเติบโตมากับบุญแผ่ข้าวที่จัดสืบเนื่องมาตั้งแต่ปี 2517 ทำให้ศิลปินร่วมสมัยไมตรีสิริบูรณ์สื่อความหมายของความเกื้อกูลและสามัคคีของคนในชุมชนโดยใช้ข้าวสารจากงานบุญแผ่ข้าวเป็นสัญลักษณ์เพื่อบอกเล่าวิถีงดงามจากผืนนาภาคอีสานสู่คนภายนอกในประเทศเพื่อนบ้าน
เขาทำกันทุกปีอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นความสวยงามแล้วก็ความ สามัคคีที่เขาอยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช่ไหมครับเพราะว่าชาวนาไทยก็ไม่ได้มีวิถีชีวิตที่แบบ เขาเรียกว่า เป็นคนในเมืองใช่ไหมฮะก็ต้องอาศัยการช่วยเหลือกันดังนี้เราแสดงอยู่เมืองไทยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเรามีความผูกพันแต่ทีนี้คือที่นี่เราไปแสดงคือสิงคโปร์ที่ประเทศที่เขาไม่ได้มีวิถีชีวิตผูกพันกับเกษตรกรรมใช่ไหมครับก็เลยคิดว่ามันน่าจะน่าสนใจ
วิถีชาวนาบนท้องทุ่งสีเหลืองทองปรากฏภาพการทำนาที่พึ่งพาแรงงานคนเป็นหลักสื่อถึงการดำรงอยู่บนความเรียบง่ายเป็นภาพประทับใจที่เยาวชนโรงเรียนบ้านหนองบ่อสามัคคีวิทยาสร้างสรรค์เป็นผลงานชาวนากับอาเซียน ภาพวาดจากมุมมองเยาวชน4ภาพผลงานศิลปะร่วมสมัยข้าวคือศิลปะเป็นหนึ่งในตัวแทนเยาวชนร่วมแลกเปลี่ยนทางศิลปะวัฒนธรรม
เปิดโอกาสในโลกกว้างในเรื่องของการสื่อสารของภาษาอังกฤษ และอีกอย่างก็คือรู้สึกภูมิใจที่ได้ไปถ่ายทอดในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม การที่เรามีการรวบรวมข้าวอย่างเงี้ยค่ะไปแสดงงานในครั้งนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ศิลปินและเยาวชนส่วนหนึ่งเคยไปร่วมแสดงผลงานศิลปะและเผยแพร่ดนตรีพื้นบ้านที่หลวงพระบางมาแล้ว พร้อมศึกษาวัฒนธรรมความเชื่อมโยงกันของวิถีผู้คนจากประเทศเพื่อนบ้าน โอกาสในการเดินทางครั้งนี้จึงไม่เพียงนำวิถีเผื่อแผ่ของชาวบ้านในหมู่บ้านเล่าผ่านงานศิลปะ แต่ยังเป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่ในชุมชนได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจ น้ำอ้อยจันจิต ThaiPBS รายงาน